กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
โอ้คลิปนี้มีบีมเข้าเยอะนะครับนี่รอบิวอยู่ครับผม นู่นนะครับ งานอะไรก็เยอะนะ อันนี้รถใหม่นะ มาวันนี้ก็มาอยู่กันที่ร้านพี่กระจ่างแล้วกันครับผม พาพี่น้องมาชมจะมีอะไรกันบ้างสวัสดีครับก่อนแล้วกันครับผม
สวัสดีครับ
เรียกตัวมามีอะไรมาให้พี่น้องได้ชมกันบ้างลูกพี่
มี นิดๆหน่อยๆพอดีมันจะเคลียร์ของครับ
อืม
เคลียร์ของ
เอาอันนี้
ย้าย เผื่อได้ย้าย
ได้มาจากไหนอีกแล้วนี่
อันนี้งัดมาจากหลังบ้านในลังครับตัวที่ไม่ได้ใช้
โอ้
เอาเหล็กก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผม
เหล็ก บีม230ครับหรือใครจะเอาไปแปลงกลับใส่ของก็ได้แล้วแต่
ครับผม
ครับตัวนี้มีอยู่2 4 5ตัว
อืม
ขายลดเลย ขายใบละพันนะคลิปนี้
<coughs>
ใบละพัน
ใบละ 1,000 บาท
ครับค่าส่งออกเองนะค่าส่งประมาณใบหนึ่ง300ส่งล่าสุดเลย ถ้าข้ามเขตน่าจะ3กว่า ในอีสาน
ใส่บีม
ครับใส่บีม230เอาว่าค่าส่งประมาณ300อ่ะ
โอ้ แต่รับเองให้1,000 เดียวพอ
เอาใบละพันพอครับด้านในก็ตามสภาพไปเลย
ครับแล้วก็ตัวนี้
ง่ายๆตัวนี้ใส่ 295มีอยู่2ตัว
ครับ
ตัวหนึ่งสภาพนี้นะเงี้ยวเงี้ยว
ครับผม
อีกตัวหนึ่ง สภาพประมาณนี้
อืม
แบบนี้ ใส่295 275 271 250ได้
ครับ
พวกเนี้ย พวกรุ่นตัวเล็กๆอ่ะ
โอ้
ใบละพันเหมือนกัน
อันนี้เอา1,000 เดียวเหมือนกัน
ครับเพราะว่าอุปกรณ์ก็
นะ
พอๆกัน
ครับเอาครับ
สายไฟก่อนดีกว่า
ดูตัวไหนก็ว่าไปลูกพี่
ตัวที่แล้วเหลือนิดเดียวนะ อันนี้ใหม่เกือบทั้งหมดเลย
อืม
มาใหม่แล้วไม่ใช่ของใหม่
อืม
เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้จะเป็นสายพวกมือคอระเห
โอ้กางเกงขาด <laughs>
สายมันติคอ ตัวนี้กี่คอ2 4 6 8 10 12 12 คอตัวนี้ยาวประมาณ
ครับ
3-4 เมตรนี่แหละ
ครับผม
ประมาณนั้นแหละ หนึ่งนะหนึ่งแล้วนะ
อืม
ไอ้พวกนี้ส่วนมากจะเป็นสาย4 คอ เนี่ยครับ เนี่ยไดมอนด์
ไดนาคอม
ไดนาคอมมินไดมอนด์เลยเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้มานี่1 2 3 4 5 6 7อันนี้วายอีก3เส้นอีกเอ้า
อืม ครับ
ให้หมดนี่แหละนี่ ขอ800พอ
หมดนี้นะโอ้โหหัวก็คุ้มแล้วนะ
ครับ ดูหัว ไม่แต่ของดีๆอ่ะ หัวสภาพดีด้วย
ครับ
เอา800พอนะ
ครับ
เดี๋ยวส่งให้ด้วย
รวมส่งด้วย
รวมส่งให้อีกเนาะ
โอ้เอา
อ่ะตัวนี้4คอ
ครับ
ใช่ไหมใช่เลย4คอทั้งหมดเลย
แต่มันเป็นเศษนะ
ใช่ไม่เศษมากนะ เนี่ย ประมาณ10 เมตรถึง20 เมตร
ครับ
นะ10 ถึง 20 เมตรเนี่ยประมาณเนี้ย3เส้น4เส้นเนี้ย
อืม
1 2 3 4เนี่ย อ่ะ ตัวนี้ขอ800เหมือนกันรวมส่ง
800รวมส่ง
อ่ะ4คอนะ
ครับ
เป็น4คอทั้งหมดแล้ว 2.5 ทั้งหมดเลย
ครับผม
ไอ้นี่ไม่รู้ 2.5 หรือเบอร์6นั่นนี่
อืม
หรือเบอร์4ไม่รู้นะครับ น่าจะเบอร์ 4ครับน่าจะ4ครับตัวนี้
ใหญ่นะ
ทีนี้มาตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น3คูณ 2.5 1เส้น
อ๋อ ครับผม
2เส้น3เส้นมันจะยาวประมาณนี้นะ1 2 3เนี่ย ขอ500
500 บาท
ครับ รวมส่งให้
อืม
ตัวนี้จะเป็นสาย10 เมตรขึ้นนะ
ครับผม
500รวมส่งให้ถ้าเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็3 3คูณ 2.5
ครับ
ครับตัวนี้3คูณ 2.5 ตัวนี้ม้วนหนึ่งน่าจะประมาณ20อัพ
อืม
มีอยู่2ม้วน2ม้วนตัวนี้ขอ600แล้วกันรวมส่ง
อันนี้เอา600 บาท
ครับรวมส่งให้600นะ
ครับ
ครับผมจำราคาเนอะดูในคลิปเนอะผมจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ตัวนี้ เวลาลูกค้าถามกี่บาทต้องไปเปิดคลิปไล่ดูราคาตัวเอง
เออ
นะ1 2
ครับ
3 อันนี้น่าจะ10กว่าเม็ดเลยแหละ
ครับผม
เนี่ย 10 20 เม็ดกับ3
อืม
4 5เนี่ยอย่างนี้นะ สายยาวๆนะหัวครบทุกอันหัวใหม่ด้วยหัวดีๆอันนี้สายนี่ยังดีเลย อ่ะขอ800
800 บาท
รวมส่งให้
สี่ม้วน
ครับสีม้วนยาวๆเลย
โอ้รวมส่งให้เลย
ครับผมตัวนี้ เป็นสายเศษ
อืม
เนี่ย มันก็ตัวนี้จะเศษยาวกว่าตัวนี้นะ
ครับผม
ตัวนี้ขอ 400ตัวนี้ขอ 300รวมส่งให้
ครับ ครับผม
ครับอ่ะทีนี้กองพวกนี้ไอ้นี่ที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะ
อ๋ออันนี้เหลือแค่นี้
เอากองนี้ก่อน อ่ะอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะ จะเป็นอย่างนี้ ให้ดูงี้เลยอันนี้สายยาวมากเลยตัวนี้
ครับ
ให้ราคาเก็บกัน ตัวนี้จะมีสายยาวสายสั้น คลิปที่แล้วขายมัดละ300เนาะ
ครับ
คลิปนี้เอา ขายทิ้งเฉยๆ
อืม
อ่ะขอ450รวมส่งไป
หมดนี้เลยนะสามกอง
แค่ กองละ450รวมส่ง
อ๋อ ใส่เยอะอย่างนี้เลย
ครับไปอย่างนั้นเลยดีกว่า
ครับ
คือจะเคลียร์ของให้มันเหลือน้อยที่สุด
อืม
ครับตัวนี้ เบเกอร์ ตัวนี้ ไม่รู้กี่
อืม
แอมนะแต่ใหญ่
ใหญ่เลย
น่าจะมี200กว่าขึ้นนะ
ครับ
นี่200นี่ 125แต่พวกนี้น่าจะ 60อ่ะตัวนี้ขอ300
อืม ครับผม
300
ครับ
อ่ะตัวนี้ขอเอา150พอ
ครับผม
อันนี้เอา200
ครับ
3 3 2 150
อืม
นะ เลือกเอาเยอะเดี๋ยวลดให้
อืม
ครับเหลืออะไรอีกฝั่งนี้ ตัวที่เหลืออยู่นี่ครับตัวที่เหลือ
ครับผม
ที่เหลือจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อนี่
นี่ครับพวกนี้ยังอยู่นะ ราคาเดิมนะครับตัวนี้คู่นี้400รวมส่ง
ครับผม
ตัวนี้ตัวละ500เปิดติดนะ
ครับ
ครับพวกนี้เปิดติดหมดแต่เป็นงานช่าง ไปทำมาเอง อันนี้500นี่500
ให้ตัวละ500 เลย
ใช่ตัวล่างไม่ได้ขาย
ครับผม
ตัวล่างเราใช้งานก่อน
เออเอาไปตรงไหนต่อ
ครับผมเหล็กยังอยู่ครับเหล็ก
เหล็กตัวนี้
ตัวนี้ยังอยู่นะ
อ๋อเหล็กไม้ใส่โวเทค5,000
เหล็กผม ใช่เหล็กผมตัวนี้ลึก21กว่า
ป๊า
21 22
มือจับสวยๆเลย
ครับตัวนี้800เองนะแต่ค่าส่งแพงนะผมบอกก่อน
800 บาท
ใช่ตัวมันละ800แต่ค่าส่งอยู่ประมาณ300กว่าบาท
อืม เออรู้เรื่องไปเลย
ตัวนี้ก็ยังอยู่ครับ
อืม
ตัวนี้อ่ะตัวนี้ดูราคาคลิปเก่าก็ได้ไม่เป็นไร
ครับผม
ครับผมปักไปตรงนู้นกันดีกว่าเดี๋ยวฝนตก
โอ้โน่ น่าจะตกแน่นอนวันนี้ กลิ่นมาแล้วนะครับกลิ่นของไอดินมาแล้ว
230
เอาบีมสองอะไรนี่
230ครับมันเป็น
230
body 200แหละแต่ใส่หลอด230ตัวนี้ขายเป็นคู่เลยครับอันนั้นยังไม่เก็บสี
อ๋อ อืม
ไอ้นี่เก็บแล้ว
เดี๋ยวจะเก็บสีให้แบบนี้
เก็บแล้วจะประมาณนี้นะ
ครับเอา
เอาคู่เนี้ย เอา 6,200 รวมส่ง
6,200รวมส่ง
ขอพักค่า
body เป็น 200นะแต่โหลดนี่ใส่เป็น
หลอด 230
230ให้นะครับ
แต่ถ้าต่างภาค เดี๋ยวคุยเรื่องค่าส่งกันอีกทีว่ามันแพง
อื
แต่ถ้าแถวอีสานนี่ได้เลย
ม
6,200 ครับ
ครับ
รวมส่งให้เลย
6,200 บาทรวมส่งให้
ครับอันนี้คู่นี้นะ
นี้เดี๋ยวเก็บสีให้ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเก็บครับอันนี้เสร็จแล้วเหลือเก็บสีเยอะ
ครับ โอ้เอา
แล้วก็จะมีตัวนี้เข้าใหม่แต่ตัวนี้เราจะถอยได้หลัง ถอย
230 TNT
230 TNT ยังไม่ได้เก็บงาน นะครับสภาพนี้เลยนะ
ครับ
ครับ อันนี้ เอารวมเหล็กเลย
มีตัวเดียว
รวม มีคู่หนึ่งนี่ไงอีกตัวหนึ่ง
อ๋ อ
ครับ มีคู่หนึ่งเอารวมเหล็กเลยครับคู่ละ เท่าไหร่ดีอะคู่ละ 8,000 ไป 8,500 รวมส่ง
ตัวนี้เป็นของตีน้ำพานะครับ
สีนำพาครับเอา 8,000 8,500 รวมส่งไป
อันนี้ไปพร้อมเหล็กนะ
ใช่ไปพร้อมเหล็ก อ่ะ 8,500 รวมส่งของสี
8,500 บาทรวมส่ง
สภาพจะเป็นประมาณนี้นะ นี่เปิด
ตรงนั้นมันชอบหักกันเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันไม่มีผลนะ
ใช่บางทีนักดนตรี รอเล่นเงาเงาก็มือแทะเล่น สงสัย
เออ นี่อ่ะ
ใช่ไหม CNP ไหมใช่ครับ
สีน้ำพาครับผมสวยงาม
ราคาครับ
นี่
คลิปนี้ถูกๆเลยอ่ะขายให้ถูกๆเลย ครับนี่ 8,500 เดี๋ยวส่งให้
8,500 บาทให้พร้อมเหล็กนะ
ครับแต่ถ้าพื้นที่พิเศษก็เดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึง
ครับ
เพราะว่า
อ่ะ
พื้นที่พิเศษรู้สึกว่าจะโดนเยอะ
ครับผม มา ตัวไหนกันโต
อ่ะบีม
นี่เอา
อ่ะ อันนี้ตีน้ำพาเหมือนกัน แต่เป็น 250 สปอร์ต
อืม ครับ
เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับตีน้ำปลา
นี่ ตัวนี้เป็นของตีน้ำพานะ
TNP นะครับตัวนี้มีคู่เดียว
ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ต
ครับเป็น250สปอร์ตแต่ใส่หลอด260นะตอนนี้
โอ้
ผมใส่หลอด260ให้เปลี่ยนหลอดใหม่เลย
ครับ
ตัวนี้คู่ละ 13,500
13,500
ใช่ครับ รวมส่งให้ในคลิป
ครับ
ครับ ตัวนี้ 12,500 อันนี้260 TNP
ครับ
12,500 นะตัวนี้อาร์มี่ นี่280 สปอร์ตตัวนี้มีเยอะ
ครับ
ตัวนี้มีอยู่ประมาณ20กว่าตัว เยอะกว่านั้นด้วย
ครับ
<laughs> น่าจะเยอะกว่านั้น20กว่าคู่ดิไม่ใช่20กว่าตัวตอนนี้
อืม
นี่ครับ เป็นเลนอย่างนี้นะ
แสงแรงตัวนี้
แดงครับหลอด280เลยตัวนี้ ตัวนี้หลอดแดงครับตัวนี้ ลายเยอะ เป็นลายสปอร์ตด้วยลาย 3 in 1 ด้วย
อืม
กัดลายได้คือซูมหัวจะเป็นซูมสองชุด ตัวนี้นะครับตัวนี้ได้หมื่น คลิปนี้ขอ 13,500 แล้วกัน ครับ
คู่
คู่ละ 13,500 รวมเหล็ก
โหยคุ้มเลยนะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้เป็น 280นะ
ครับ 13,500 รวมเหล็กครับ ใช่
ตัวแรงเลยนะ
ใช่ตัวนี้สวยครับ
เนี่ยครับ
ตัวนี้มันจะสมบูรณ์เลยนะตัว
อืม
13,000 เนี่ยสภาพประมาณนี้เลยครับสภาพ
เนี่ย
ให้ดู
นี่ครับผม สวยมาก
จะสวยเลยครับ นี่ครับ
แสงลูกเล่นเยอะ ตัวนี้ซูมได้2ชั้นนะครับ
หน้าร้านรถได้นะ ตัวนี้ของใหม่ ของใหม่ราคาเดิม ตัวนี้ราคาเดิมครับหมื่น ที่เมื่อกี้บอก 15,500 ครับของใหม่นะมีคู่เดียวรุ่นนี้
อืม
ขายรถเลยครับ 15,500
คู่นะครับพี่น้อง
คู่หนึ่งนะ
อืม ตกตัวแล้วไม่กี่บาทเอง
อ่ะ ตัวนี้เดียว
230
ครับ
โมด
3,300รวมส่ง
3,300 บาทรวมส่ง
ครับ
มีตัวเดียว
เดียวนะตัวเดียว
ครับผม
อ่ะตัวนี้โมเฟ่ครับ โมเฟ่ตัวนี้
อืม
2,900 เป็นโมเฟ่ warm อย่างเดียวนะไม่ใช่ warm white
ครับ
เหลืออยู่2ตัวครับตัวชุดเก่าแหละครับเพิ่งเอากลับมาซ่อม
อืม
กลับมา service แล้วก็ออกมาวาง
ครับผม
อ่ะตัวนี้ตัวละ 2,900
2,900 บาท
รวมส่งให้
โอ้เจ๋วเลยนะครับ
เหลือคู่เดียว
อันนี้ลูกคู่เดียวนะครับเป็นโมเฟ่4ตา
เหลือคู่ครับผม ทีนี้โมเฟ่2ตา
ครับ
โมเฟ่2ตาตัวนี้ บุฟเฟ่สองตา ตัวนี้เป็น warm white
ครับ
ตัวนี้มีอยู่6ตัว2 4 6 ตัวนี้ตัวละ 1,900
อืม โอ้ 1,900 บาท
ครับรวมส่งต่อตัวนะครับ
แต่ตัวนี้เป็น warm white นะ
ใช่เป็น warm white ต่อตัวเลย5ตามาแล้วครับ5ตาอันนั้นมีคนถาม
โอ้
ในคลิป
หมด รอบแรกหมดแล้ว
หมดครับ อันนี้มีคนถาม ตัวนี้ 2,950 บาท
อืม 2,950
ใช่ครับ
มือหนึ่งนะครับ
มือหนึ่งครับมือหนึ่งเป็นมือหนึ่งสโตบมือหนึ่งก็มีนะครับ
ตัวนี้
ราคาเดียวกันกับ5ตา
อืม
แต่ผมยังไม่เข้าครับส่วนตัวนี้ COB warm white
ครับ
4ตา บ้านเราเขาเรียกไอตาโตเนาะ
อืม
ตัวนี้1,650
1,650 บาท
ใช่ครับ
คุ้มเลยนะ
คุ้ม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 ตัวนี้ยังอยู่ครับ คลิปเมื่อกี้ไอ้นั่นไปสเต็ปไป
อืม
ตัวนี้ยังอยู่ครับ 4,500 รวมส่งให้
4,500 บาทรวมส่งให้
ใช่ตัวนี้จะเป็นเครื่องปรับแรงดัน เครื่องกันไฟย้อน เครื่องปรับแรงอัตโนมัติ ตัวนี้ถ้า
อืม
ลาย neutral ผิด เครื่องจะไม่ทำงาน ตัวนี้คือเน้นระบบไฟอย่างเดียวเลย คือลาย neutral ต้องเป๊ะ
อืม
ก่อนที่จะเข้าอุปกรณ์เรา มันจะช่วย save อุปกรณ์เรา ตัวนี้ซื้อไปคุ้มครับ ดีกว่าซ่อม อุปกรณ์เราครับ
ครับ
เนี่ยคุ้มแน่นอนครับตัวนี้ มาไฟโซลาร์เซลล์ เมียฝากขาย
อืม อันนี้ไว้จับพวกแมงดาโอ้นี่
ไว้จับแมงครับผีทำไมถึงรู้จักแมงดา
จับแมงดาไหมพี่น้องจับแมงดาเลยบ่นี่
เต้
อ้าว
จับแมงจีซอน
เอาแมงจีโซนบ่แมงดาก็บินมานะ
โอ้ แมงดาไปต้องจับเขามีไฟอยู่หน้าข้างทาง
โอ้นี่
นี่ครับ
ก็เป็นถ้าเป็น
อันนี้ชาร์จแบบโซลาร์เซลล์ก็ได้
อืม
เป็นชาร์จแบบแบตก็ได้ครับ นู่นใครขโมยที่ชาร์จไป มันจะมีแบบสายเสียบแบตให้นะครับ เสียบไฟให้เหมือนชาร์จโทรศัพท์เราครับ
ครับ อ๋อ
เนี่ยครับ แต่นี่เป็นกลมมันมีสายมาให้ครับ เนี่ยชุดเนี้ย
เอาไปจับแมงจีซอนพี่น้อง
ใช่ครับ คุ้มคุ้มคุ้ม350
350 บาท
ครับผมในคลิปเดี๋ยวส่งให้
โอ้นี่เอา
ในคลิปเดี๋ยวส่ง
แมงดาก็น่าจะมานะ
มาครับ
มาเหมือนกันนะนี่
ครับผม
นี่แล้วก็ทุกวันนี้ก็จะมีไอ้พวกเสียงแมงจีซอนด้วย
ใช่มีครบครับมีครบ
อืม
อ่ะตัวนี้ทำไมไม่ไปสักที คลิปเมื่อกี้ไปอยู่3ตัวเอง
อืม ครับผม
อ่ะตัวนี้คลิปเมื่อกี้ขายเท่าไหร่2,200 2,200รวมส่งให้
รอบนี้ไม่เอาค่าส่งละ
ครับไม่2,200รวมส่งให้คลิปนี้
เออเอา
เอา
จัดให้เลย
จัดให้เลยครับแสงดีนะครับ แสงก็จะเป็นลำเหมือน มันจะไม่เหมือนไฟฟ้าถ้าไฟฟ้าแสงก็จะกระจายเนาะ
อืม
ไอ้นี่จะเป็นลำไปอย่างนี้เลย
เป็นลำขึ้นเลย
ใช่ครับตัวนี้เหมาะห้อยได้ น้ำหนักเบานะ ห้อยได้ตั้งได้ครับ
อืม
ถือว่ารถแห่เล็กอ่ะกำลังสวยรถแห่พวกรถแห่พวก เวทีไม่ใหญ่มาก ผมว่ากำลังสวยนะครับ
ใส่หน้าเวทีได้สวยเลย
ตัวนี้ เหลืออยู่กี่ตัวนะ10 15ตัว เหลือ15ตัวนึกว่ามันหมดแล้ว พอดีวันนั้นไปเปิดเหล็กมันอยู่ในเหล็กอีกเหล็กหนึ่ง
อืม ครับ
อ่ะ yellow นี่นะสภาพนี้นะ เนี่ย บางๆอย่างนี้ครับ แสงแดงด้วยตัวนี้
แรงดี
RGBW
ครับผม
สีขาวจะเยอะหน่อย
อืม
ตัวนี้ขายอยู่เอาคลิปนี้เอา900รวมส่งไป
900รวมส่งให้เลย
ใช่ปกติขาย950รวมส่ง
อืม
ครับอ่ะ900รวมส่งให้อ่ะ มีอยู่แค่10
หมด
15หรือ16ตัวเดี๋ยวผมจำไม่ได้
จะหมดแล้วนะตัวนี้ body แข็งนะครับนี่
ครับ อุ้ยนี่ครับดูว่า
ดูเหล็กว่ะ โอ้โหนะ
ฟาดหัวเมียนี่แตกเลยนะครับผม
<laughs> ตัวนี้เป็นพานะครับ
<laughs> เป็นพาครับ
แต่ว่าไม่ใช่
เนี่ยครับ
3 in 1 นะ
สายจะเป็นสายธรรมดาเราเนี่ยพวกนี้ครับไม่ค่อยมีปัญหา
เออ
สายลำโพงมาด้วยสายไฟ
ครับผม
2 คูณ 2.5
อืม
20 เมตร อ่ะ เอา550รวมส่งให้ไป
550 บาทรวมส่ง 2 คูณ
ครับ
2.5
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสายใหม่นะครับ
สายใหม่ครับเบอร์23ม้วนใช่ไหมเลย
อืม
มีอะไรอีก
ไม่รู้แล้วโหลดไหม
อ่ะ ไปพานนะ
มือเอา
ไอ้นี่เหลืออยู่เหลือตัว20 เมตร เส้นเดียว1,900รวมส่ง
1,900 บาทรวมส่ง
นี่ใช้งานอย่างนี้เลยนะ
20 เมตรปิงปอง พร้อมใช้งานเลยนะนี่
พร้อมใช้งานนะครับ รวมส่งให้ไฟฟ้าเหลือน้อยแล้ว เมื่อกี้ อันนี้ ของหมดนะ ตัวนี้ ตัวละ850รวมส่ง
ตัวละ850รวมส่ง
ครับผมเหลืออยู่คู่เดียว
ครับ
ทีนี้เหลือแต่ตัว36ครับ
ครับผม
พวกนี้700รวมส่ง
700รวมส่ง
ครับเนี่ย700รวมส่งหมดเลยพวกนี้2 4 6 8 10 12เป็นพา36นะ
อืม ครับ
หนักๆเลยครับเนี่ย
โหแข็งแรงเลย
เจ๊ เนี่ย700รวมส่งทุกตัวเลยครับตัวนี้มีตัวนี้แค่850แค่นั้นแหละครับเหลืออยู่2 4 6 8 10 12ใครซื้อ4คู่ ใครซื้อเยอะเดี๋ยวผมลดให้อีก
อืม
เสานะครับนี่ สูง ประมาณนี้แหละ
สูงเลยนะ
ครับคู่ใช่คู่หนึ่ง3,300
พ้นหัวเลยอ่ะ
บาท
โอ้ยยกสูงมาก3
คู่ละ
เมตรมีเกินอ่ะ
ครับ3,300 บาทนะขาตัวนี้ขาเก้นเทคนะ นะครับยี่ห้อนี้เลย
ของเคนเทคนะครับตัวนี้
ใช่ครับ เก้นเทคครับ
คุ้มแน่นอน
ผมครับอ่ะโมฟี่ SPE กันน้ำ ตัว2 4 5 6 6ตัวตัวละ 2,500
2,500
รวมส่งให้
SAE นะตัวนี้
SPE กันน้ำนะ
SPE อ๋อ
กันน้ำเลยตัวนี้
ตัวนี้ตัวกันน้ำให้เลย
ใช่ครับตัวกันน้ำมีตัวไหนอีก ขายไปไงไม่มีของขาย ครับอ่ะประมาณนี้ก่อน
อืม
ครับผม จะอยู่ประมาณนี้แหละใช่ผมจะมาก็คือมาอัปเดตพวกนี้ครับคือช่วงนี้จะพยายามเอาของเก่าๆออกมาขายก่อน
ฝนจะมาแล้ว ครับ
เพราะว่าอาจจะได้ย้าย
อืม
ฐานทัพ
ครับผม
<laughs> ปีนี้แหละน่าจะกลางๆปีเลยย้ายฐานทัพ
อ๋อเดี๋ยวจะไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยฝากติดตามช่องด้วยกันแล้วกันครับผม
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ